ก่อนมวยต่อยก็มาลุ้นฟุตบอลกันเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนนี้คงจะกินเต็มกินอิ่มนะในด้านของฟุตบอลนะครับสำหรับในด้านของฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ผมเมธาก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองนะครับค่ำคืนนี้คัดให้ 5 คู่เหมือนเดิมนะครับ ในด้านของไฮไลท์ครับในด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้จะเป็นการชิงชนะเลิศนะครับฟุตบอลนะครับคาราบาวคัพนะครับก็จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับแข่งสนามเป็นกลางเวมบลีย์ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็จะเจอกับทางนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้นี่ราคา rate นะครับเปิดมาตอนนี้นะครับให้ทางลิเวอร์พูลครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับย้ำให้ทราบอีกครั้งครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้จะเป็นในเรื่องของฟุตบอลชิงชนะเลิศนะครับคาราบาวคัพนะครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้นะครับราคา rate เปิดทางลิเวอร์พูลปปนะครับ ในด้านของฟุตบอลคู่นี้ก็จะเริ่มทำการนะครับคิกออฟในช่วงเวลา 22:00 น. หรือเวลา 4 ทุ่มนะครับ สำหรับในด้านของวันนี้นะครับ ทางครับเชลซีครับก็มีทางเฮดโค้ชชาวอาร์เจนตินาก็คือทางมาริซิโอโปเลชิโนคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางนะครับลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็มีทางเฮดโค้ชชาวเยอรมันก็คือทางเจเกนครอปคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานนะครับของทางนะครับเชลซีนะครับก็มีชนะ3นะครับเสมอ1แพ้ไป1นะครับล่าสุดก็ถือว่าโชว์ฟอร์มดีนะครับเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มานะครับที่สกอร์1-1นะครับ ส่วนทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับผลงานนะครับมีชนะ4แพ้ไป1นะครับนัดล่าสุดก็เป็นฝ่ายชนะทางลูตันนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมา 4-1นะครับฟุตบอลคู่นี้ย้ำให้ทราบอีกครั้งราคา rate เปิดทางนะครับลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้ปปนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับ ผมมวยหูเมธาก็แจ้งข้อมูลให้ท่านสมาชิกได้รับทราบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเจาะลึกในด้านของรายชื่อนะครับนักเตะทั้ง11ตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างนะครับพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้ line up นักเตะนะครับแผนกลยุทธ์กันอย่างไรนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมเมธามาเหมือนเดิมนะครับ สำหรับการจัดทัพครับของทางมาริซิโอโปโลชิโน่นะครับในด้านของวันนี้เนี่ยขุมกำลังการจัดทัพวันนี้ก็ถือว่าพร้อมรบนะครับในด้านของวันนี้นะครับ สำหรับการจัดทัพครับของทางเชลซีครับในด้านของวันนี้นะครับก็ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ครับ 4-3 นะครับ 2-1 นะครับผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้ายอเย่โปโควิดนะครับยืนเฝ้าเสาให้ทางเชลซีนะครับ4ประการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้านะครับอักเซลครับดีซาซี่กับทางเจ้ามาโกกุสโตรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าเรวี่โควินครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเบนซินแวนนะครับก็รับบทบาทเป็น4แดนหลังแผง back four ครับของทางเชลซีวันนี้นะครับ ส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้จะวางทางเจ้าเฮนโซฟอร์นันเดสกับทางเจ้ามอยเซลไซเซโดนะครับและทางเจ้าไคลพาเมอร์นะครับก็เป็น3นะครับแดนกลางครับของทางเชลซีวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำครับจะวางทางเจ้าราฮิมสเตอร์ลิงนะครับดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับรับบทบาทเป็นหน้าต่ำนะครับตัวที่2จะเป็นทางคอร์เนอร์กาลเกอร์นะครับและวันนี้นะครับให้ทางนิโคลัสแจ็คสันนะครับรับบทบาทเป็นหน้าเป้านะครับดูจากการจัดทัพวันนี้นี่เชลซีก็ยกขุนพลมาด้วยนะครับสภาพถือว่าสมบูรณ์ครับระดับหนึ่งนะในด้านของทางเชลซีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของทางครับ ลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ สำหรับการจัดทัพครับของทางหงแดงลิเวอร์พูลครับในด้านของวันนี้ทางเฮดโค้ชชาวเยอรมันคือทางโจเกนครอปนะครับวันนี้ผมกำลังการจัดทัพอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีด้วยสำหรับวันนี้นะครับเรามาดูการจัดทัพกันนะครับวันนี้จะ line up นักเตะของทางลิเวอร์พูลนั้นระบบ 4-3-3 เน้นหน้า 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับ ผู้รักษาประตูครับจะวางทางเจ้าเควินนะครับเคเลเซอร์ยืนเฝ้าเสาให้ทางครับลิเวอร์พูลวันนี้นะครับสี่ประการหลังแผง back four ครับวันนี้ก็จะให้ทางครับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับกับทางเจ้าเวอร์กิตฟานไดครับดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ครับยืนทำหน้าที่เป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าคอร์เนอร์ครับเบอร์ลี่ครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้านะครับแอนดูโรเบอร์สันนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางครับลิเวอร์พูลวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับก็จะวางทาง playmaker ชาวอาร์เจนตินาก็คือทางอาเร็กแมคคาลิเตอร์นะครับรับบทบาทเป็นนะครับจอมทัพนะครับคู่กับทางเจ้าวาตารุเฮนโดนะครับดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับและทางเจ้าไรอันนะครับกราเวนสบิทนะครับก็เป็น3แดนกลางครับของทางลิเวอร์พูลวันนี้นะครับวันนี้3ประสานแดนหน้าครับวันนี้จะส่งทางโมฮัมเหม็ดซาร่าครับตัวที่1กับตัวที่2ดาวิดนูนเยสนะครับและตัวที่3หลุยส์ดีอาร์ตนะครับวันนี้นี่ฟุตบอลคู่นี้นะครับถือว่าคู่คี่สูสีเป็นอย่างยิ่งครับจังหวะการเข้าทำนี่ของทางนะครับลิเวอร์พูลก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับถือว่ารวดเร็วฉับไวนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลนี่จะชอบนะครับ หลังนี่จะชอบดันเกมขึ้นมาครับในด้านของการแกะ pressing นั้นนะครับต้องยอมรับว่าทางเชลซีเนี่ยระยะหลังเป็นฟุตบอลพลังหนุ่มนะครับระบบการแกะ pressing ของทางเชลซีนั้นถือว่าทำผลงานได้ดีและด้านของระยะหลังๆนะฟุตบอลคู่นี้ครับผมดูว่า โอ้โหถือว่าคู่คี่สูสีเป็นอย่างยิ่งครับเปอร์เซ็นต์ครับที่จะจบลงในเวลา 90 นาทีมีสูงมากในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยครับก็อยากให้ลงทุนนะครับลองที่ทางเชลซีเอาไว้นะครับเพราะว่าเชลซีนะครับยุคนี้นี่เป็นฟุตบอลพลังหนุ่มครับวิ่งทูฟัดแล้วก็เป็นการแกะ pressing ได้ดีมากนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับให้ลองครับที่ทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ ส่วนในด้านของคู่อื่นนะครับในด้านของวันนี้นะครับฟุตบอลคู่อื่นในด้านของวันนี้นะครับก็มีหลายรายการด้วยกันนะครับ ในด้านของฟุตบอลนะครับ พรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษวันนี้นะครับหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับมือกับทางดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้นี่ราคาเปิดมา1ลูกนะครับวูฟแฮมตันนี่เป็นฟุตบอลนะครับที่เน้นเกมรุกเป็นพิเศษนะครับส่วนทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนนี้ก็ เป็นบ๊วยนะครับจังหวะในด้านของวันนี้ตัวผู้เล่นนะครับดูว่าทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีปัญหาครับในด้านของทางกองหลังตัวหลักนะครับวันนี้ก็ราคา1ลูกครับผมดูว่าน่าต่อที่ทางวูฟแฮมตันนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลครับบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันค่ำคืนนี้ครับอินซีแดงดำไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตครับวันนี้จะเปิดบ้านรับมือกับทางวอฟบวกในด้านของฟุตบอลคู่นี้ในไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับดูไม่น่าต่อนะครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางวอฟบวกนะครับและคู่ต่อมานะครับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับมือกับทางออฟเฟนไฮม์ในของฟุตบอลคู่นี้นี่ทางดอร์ทมุนด์นะครับก็ต้องเกาะในด้านของ4อันดับแรกฟุตบอลนะครับบุนเดสลีกาให้ได้เพื่อคว้าสิทธิ์ไปแข่งด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับวันนี้นี่ราคาเปิดมาครับลูกควบลูกครึ่งนี่ในบ้านนะครับยังไว้ใจได้อยู่สำหรับทางดอร์ทมุนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำเกมกับของทางนะครับ กองกลางนะครับวันนี้ผมชอบทางดอร์ทมุนด์นะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับเอาบวกนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางไฟบวกผมดูว่าไม่น่าต่อนะเอาบวกตอบปอปอครับเอาบวกนี่เป็นฟุตบอลที่มีเกมรับดีนะวันนี้เจอกับทางเจ้าจิ้งจอกดำแห่งวาซีเนียนทางไฟบวกผมดูว่าเป็นงานยากครับวันนี้ให้ลงทุนลองที่ทางไฟบวกนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับเกาโซเซเรียอาที่อิตาลีค่ำคืนนี้มีแข่งกัน4คู่คู่ที่1ม้าลายยูเวนตุสวันนี้เปิดบ้านเจอทางโฟซิโนเน่ฟุตบอลคู่นี้ในยูเวนตุสนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้นะครับลูกครึ่งนะครับวันนี้ผมดูว่า1ลูกนี่น่าจะทำได้ครับลุ้นเม็ด2นะครับคู่ที่2นะครับชาวเกาะกายารีครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางนาโปลีครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้นี่นาโปลีมาเยือนก็จริงนะครับแต่ว่านาโปลีนี่มีเกมไปแข่งเรื่องของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับช่วง กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็นักเตะนะครับมีปัญหาด้านของอาการบาดเจ็บนะครับหลายรายด้วยกันครับวันนี้ให้ลองแทบทางชาวเกาะกายารีครับลุ้นหนีตายนะครับและคู่ที่3เรสเช่ครับวันนี้เปิดบ้านเจอทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับทางอินเตอร์มิลานอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีนะครับล่าสุดนี่ก็ชนะครับในด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาราคา1ลูกนะผมดูว่าวันนี้ครับเฉือนได้ครับให้อยู่ที่ทางอินเตอร์นะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดวันนี้นะครับปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับวันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางเทพีนางฟ้าอตาลันตานะฟุตบอลคู่นี้เป็นฟุตบอลนะครับ3หน้านะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ให้ลองครับที่ทางอตาลันตานะครับ ในด้านของฟุตบอลวันนี้นะครับผมเมธาก็แจ้งด้านของฟุตบอลหน้าเรฟุตบอลหน้ารองค่ำคืนนี้ให้ทาง FC เอาไปประกอบการพิจารณาการตัดสินใจกันเหมือนเดิมครับอย่าลืมนะครับ ติดตามครับช่องทางนะครับเมธาได้4ช่องทางช่องทางที่1นะครับ Facebook เมธา7 สีช่องทางที่2นะครับเพจเมธา7 สีช่องทางที่3 YouTube เมธา7 สีและช่องทางที่4 Instagram เมธา7 สีนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับข่าวกีฬาช่อง7 สีนะครับทุกๆเช้านะครับวันอาทิตย์นะครับติดตามรายการมวยดีวิกหมอชิดช่อง7 สีได้ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศและต่างประเทศนะครับวันนี้ก็ขอจบการแจ้งในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองครับค่ำคืนนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง FC ทุกท่านที่เข้ามานะครับกดแชร์และกดติดตามให้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในเรื่องของวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ